เลเซอร์ยิงเฮ้ยเลเซอร์ยิงแรงอยู่นะ อุ้ย อู้ อู้แรงอยู่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเจอเลเซอร์บอกเลยนี่ยิงเข้าไป นี่เจอเลเซอร์ สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด Military Tycoon นะครับผมสวัสดีวัยรุ่นสงครามทุกคนนะท่านผู้ชมนะวันนี้ผมจะพามาเล่นเครื่องบิน Falken นะเว้ย ซึ่งผมเพิ่งทำภารกิจได้ให้ตายเถอะ <laughs> นานมากแล้วนะอยู่ไหนวะเดี๋ยวเนี่ยภารกิจเนี่ยเห็นไหม Elite Mission Reward นี่นะท่านผู้ชมมันจะได้เครื่องบินมานะ กว่าผมจะเก็บแต้มครบเว้ยหลายๆคนน่าจะได้ไปแล้วแหละนะผู้ชมผมเพิ่งได้ <laughs> โอเคนะวันนี้ผมจะพามาเล่นไม่รู้ว่ามันจะโหดหรือเปล่านะท่านผู้ชมเว้ย โอเคนะก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์ได้ไหมครับผมนะ ผมว่ามันต้องโหดแน่นอนเว้ยดูจากรูปทรงใช่ไหมมันเป็นเครื่องบินที่หน้าตาแบบล้ำมากนะท่านผู้ชมนะเครื่องบินขับไล่อยู่ไหนวะนี่ไงนี่ไง Falken นะท่านผู้ชมนะ spawn ออกมานี่ ดูจากลักษณะท่าทาง เหมือนเครื่องบินในอุลตร้าแมนอะไรสักอย่างตอนผมดูตอนเด็กหรือเปล่าวะไม่รู้ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดกันดีกว่าท่านผู้ชมหรือเรายังจะไม่อัพวะ เรื่องของ skin มันมี3แบบนะแต่ผมรู้สึกว่าตอนนั้น skin มันเขาเรียกว่าอะไร มันยังไม่ได้มาขายเป็นเพชรไม่ใช่เหรอมันเป็นเงินไม่ใช่เหรอมันราคาประมาณ 10-20M นี่แหละ skin เนี่ยผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเขามาอัปเกรดแล้วกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาขี่แบบธรรมดาให้ดูก่อนนะ ความเร็วจะอยู่ที่ประมาณ180นะท่านผู้ชมแล้วก็มี missile 4นัดนะ นี่กดยิงแบบเนี้ยมี4นัดเว้ย แล้วก็มีปืนเลเซอร์นะท่านผู้ชมนี่แต่ปืนเลเซอร์ผมว่าผมน่าจะยิงไม่ค่อยโดนหรือเปล่ามันยิงยากมันเล็งยังไงไม่รู้ ผมไม่รู้นะผมพยายามเล็งแล้วนะท่านผู้ชมยิงไม่ถนัดเลยหรือมันยิงออกหน้าได้อย่างเดียวนี่ผมไม่รู้ เดี๋ยวผมจะพามาอัปเกรดกันหรือยังไม่อัพวะท่านผู้ชมวะ ไหนเราลองมาเล่นแบบเดิมๆดิการอัปเกรดก็มีแค่2แบบแหละท่านผู้ชมอัพความถึกกับความเร็วเพิ่มขึ้นเว้ย ประมาณนั้นนะ เนี่ยอันอย่างเช่นตอนนี้ผมจะมาใส่กับ B17 สวัสดีฮันแนะมาทำอะไรชนไปชนไป <laughs> ล็อกเป้าเลเซอร์ยิงเฮ้ยเลเซอร์ยิงแรงอยู่นะ อุ้ย อู้ อู้แรงอยู่นะท่านผู้ชม เลเซอร์ยิง B17 เมื่อกี้นี่ท่านผู้ชมเห็นป่ะโอ้โหทำไมมันแรงอย่างวะขนาดยังไม่อัปเกรดนะเนี่ย เลเซอร์มันปรับยิงข้างล่างได้ป่ะวะมันต้องยังน่าจะอยู่กับทิศทางเครื่องบินแล้วด้วยเว้ยนี่ประมาณนั้นมันจะยิงแปลกๆหน่อยเฮ้ยทำไมมันโหดจัง พูดอย่างนี้ผมอยากจะลงทุนแบบใช้เพชรอัปเกรดให้เยอะๆเลยท่านผู้ชม ผมว่ามันน่าจะโหดนะมันน่าจะมีอัปเกรดความเร็ว3ขั้นหรือเปล่า มาท่านผู้ชมเรามาลองอัปเกรดกันเลยเว้ย นี่ไงอัปเกรดนี่ไงความถึกความเร็วใช่ไหม3คันนะผมขออัพหมดเลยแล้วกัน เมื่อกี้ดูจากการใช้เลเซอร์แล้วมันน่าจะโหดนี่ผมใช้ไปหมดเลยผมอัพทุกอย่างนะ skin เหรอ skin ยังไม่ซื้อได้ป่ะผมใช้เดิมๆก็ได้เพราะว่าสีมันดูดุดันดีใช่ป่ะ สีดำ ใช้สีดำก็ได้นะ อัปเกรดเสร็จความเร็ว230กว่า ความถึกก็น่าจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะผู้ชมไหนๆเราลองมาใส่กับ B17 ใหม่ดิ เลเซอร์มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะเฮ้ยเลเซอร์มันแรงจริงๆนะผู้ชมดูดิเฮ้ยเราไม่ต้องใช้ missile ก็ได้เราใช้แต่เลเซอร์ก็น่าจะ กำจัดง่ายๆงี้เหรอ ดูดิ แบบเราเข้าไปใกล้ๆมันนะผู้ชมแล้วเราก็ใช้เลเซอร์ยิงเว้ย ดูนะ เรียบร้อย อ้าวไม่โดน <laughs> เอ้ยบอกเลย B17 เป็นเครื่องบินที่ถึกมากนะท่านผู้ชมนะถึกรองจาก AC 130แล้วก็รองจาก B29 ใช่ไหมน่าจะอันดับ3ของเซิร์ฟเลยนะความถึก ของ B29 โอ้ไม่ใช่ B17 ใช่ไหมนี่นิดเดียว <laughs> โดนนิดเดียวเอง เฮ้ยทำไมมันแรงขนาดนี้เลยล่ะผมเพิ่งรู้นะเนี่ย โอ้ my god โหดจัด Falken เรารอมันตั้งนานก็จะได้ ผม map โหลดช้าเหลือเกินเว้ย สวัสดีทำอะไรกันนะ ทำอะไรกันนะ ยิงเข้าไป ทำอะไรกันทำอะไรกันวัยรุ่น รู้สึกว่าเครื่องบินลำนี้จะไม่ตกเป็นเป้าของ air missile นะท่านผู้ชม หมายถึงป้อมปืนที่อยู่บนฐานที่มันจะเอาไว้สอยพวก เครื่องบินที่บินผ่านอะไรประมาณนั้นอันนี้ไม่ตกเป็นเป้านะเว้ยเครื่องบินลำนี้ รู้สึกว่าผมก็ผ่านลายฐานเห็นไหมผมไม่โดนยิงเลยเว้ย เพราะว่าคนส่วนมากน่าจะไม่ปิด missile อันนี้หรอกเพราะว่ามันป้องกันเครื่องบินเวลาเครื่องบินบุกฐานทัพเราประมาณนั้นนะเพราะว่า ประมาณนั้นแหละผมคิดว่าคนเขาน่าจะไม่ปิดเว้ยเครื่องบินลำนี้มันน่าจะไม่ตกเป็นเป้าของ missile air missile ประมาณนี้ เอ้ยสวัสดี เครื่องบินอะไรวะเนี่ย F15 ปะเนี่ย เครื่องบินมาใหม่เหรอ เดี๋ยวเจอเลเซอร์บอกเลยนี่ยิงเข้าไป นี่เจอเลเซอร์ ยิงจัดจอไปเลยเฮ้ยมีการกระโดดร่มเว้ย เราเอาเลเซอร์ยิงมันคาร่มได้ป่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชม มีทหารกระโดดร่มหนึ่งนายอยู่บนน่านฟ้า ต้องลงที่ไหนสักแห่งแน่นอนบอกเลย กระโดดร่มอะไรวะเนี่ยทำไมมันลอยขึ้นวะเดี๋ยวทำไมมันไม่ลงพื้นวะ ให้ทำไมร่มมันไม่ลงพื้นอ่ะท่านผู้ชมดูดิ <laughs> อะไรวะ เอ้ยลงแล้วท่านผู้ชมลงละลงละลงละหรือเปล่าเอาหาย ประกาศหาคนหาย เอาลงพื้นเมื่อกี้แล้วไปไหนแล้ววะ สวัสดีคอปเตอร์ไปไหนอ่ะ นี่ ยิงเข้าไป ไปไหนคอปเตอร์ไปไหนอะ ไปไหน โอ้โหมันยิงพลุท่านผู้ชม ยิงเลยยิงทีละนัดพอยิงหยอกหยอก เจอเลเซอร์บอกอีนี่ เอาแต่ทำไมคอปเตอร์มันถึกจังวะ เอาทิ้งเครื่องทำไมอ่ะทิ้งเครื่องทำไมอ่ะยิงเข้าไปอีกยิงเข้าไปอีกท่านผู้ชม ยิงเข้าไปอีก นี่สองนัดเน้นๆ ทำไมรู้สึกว่าคอปเตอร์คันนี้มันลำนี้มันถึกอยู่วะ นี่เรียบร้อยคนไปไหนไม่รู้เรียบร้อย มันคุ้มมากนะท่านผู้ชมที่ผมอัปเกรดไปเว้ยผมลงทุนไปกี่เพชรไม่รู้ประมาณเกือบ 1,000 เพชรหรือเปล่า ที่อัปเกรดความถึกความเร็วมันไปขั้นสูงสุดประมาณนั้น เห็นมันก็ถึกมากนะมันโดน missile เครื่องบินเจ็ตเมื่อกี้ว่าแม่นี่นะ ไม่สะทกสะท้านเท่าไหร่เว้ย แต่เมื่อกี้ผมจำไม่ได้ว่าเครื่องบินอะไรวะน่าจะ F16 หรือเปล่า ลายวัว เครื่องบินมันเยอะเกินท่านผู้ชม ผมจำไม่ค่อยได้นะถ้าผมลืมก็ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะ อันนี้เขาน่าจะมาปล้นหรือเปล่าเนี่ยเขากำลังไปปล้นนะเครื่องบินลำทองเมื่อกี้ เอ้ยนี่ไงท่านผู้ชมผมเจอ B29 แล้วเว้ยอยากลองใส่กับ B29 ท่านผู้ชมเป็นไงวะ นี่ยิงเลเซอร์ใส่ B29 โอ้เลือด เฮ้ยเลือดมันลดไปครึ่งหลอดเลยนะท่านผู้ชมเลเซอร์มันแรงมากเลยนะเว้ย สงสัยมาปล้นหรือเปล่าเนี่ยเห็นเขาจอด นี่ท่านผู้ชมมีคน สงสัยปล้นเสร็จแล้วโอ้โหคนเยอะจัดตรงนี้บอกเลย หวานปากเลยทีเดียวยิงยัดลงไปท่านผู้ชมมันต้องโดนสักคนดิวะใช่ปะ ไม่โดนเลยเว้ย ไม่โดนสักคนเลยเหรอฉันชอบที่จะยิงเลเซอร์ออกไป คนไปไหนหมดวะ นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยว B29 มันจอดอยู่เฉยๆเนี่ยผมจะยิงเลเซอร์เล่นๆลงไป นี่เห็นปะแป๊บเดียว B29 ไม่เหลือ เฮ้ย F16 สวัสดีอ้าวบินลงไปไหน เฮ้ยไปไหนอะ F16 นี่ยิงเข้าไปทำไมมันบินวนอะไรแบบนั้นอะ <laughs> อะไรอะ F16 ทำอะไรอะทำอะไรอะเรียบร้อยไม่เหลือคาเครื่องไปเลยฮ่าฮ่า เฮ้ยอันนี้อะไรอะอ้าวเครื่องบิน airdrop ไหนเราลองมาบินแข่งเครื่องบิน airdrop เลยท่านผู้ชม มันจะเร็วสู้หรือเปล่าโอ้โหเครื่องบิน airdrop บินแบบเร็ว ท่านผู้ชมผมไม่ทันเครื่องบิน airdrop ว่ะ <laughs> เร็วเกินไป ให้ทุกวันนี้มันทิ้ง airdrop แบบนอกเขตด้วยเหรอเอามันมาทิ้งแถวนี้ด้วยเหรอ airdrop อะท่านผู้ชมเว้ยนี่เราถ้าเรามาเก็บเราสามารถได้เพชรได้เงินได้ของต่างๆนะท่านผู้ชมบางทีก็ได้ skin เครื่องบินนะ ประมาณนั้นอันนี้ผมบอกสำหรับมือใหม่ไว้ถ้าใครเพิ่งเล่นประมาณนั้นนะ เดี๋ยวผมจะมาดูว่านี่ผมจะได้อะไรไปเพราะว่ามันตกพอดีอ๋อมันจะมีจุดแบบนี้เว้ย มันจะมีจุดแบบตกแบบนี้เนี่ยมันจะนับเวลาประมาณ30วิหรือเปล่า ประมาณ30วินะ แต่คนไม่สามารถโจมตีเราจากด้านนอกได้นะเพราะว่าข้างในมันเป็น safe zone นอกจากคนจะเข้ามามันจะเริ่มนับเวลาใหม่นะท่านผู้ชม แบบให้เราแย่งกันประมาณนั้นถ้าใครยังไม่รู้นะแต่อันนี้ถ้าผมจะมาดูก่อนเผื่อไม่ได้ของดีเพราะว่ามัน update ใหม่หรือเปล่าแต่ก่อนอยู่นี่มันไม่มีนะ แล้วพวกป้อมอะไรมันหายไปไหนหมดวะเนี่ยแถวเนี้ยผมอยากรู้ มันเอาทิ้งไปไหนวะป้อมอะไรต่างๆอ่ะมันมีป้อมปราการอะไรต่างๆอ่ะท่านผู้ชม นี่เห็นไหมอันนี้ผมได้ boost เงินไปใช่ไหม boost เงิน1 ชั่วโมงไว้ทำให้เราเก็บเงินได้เยอะขึ้นนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมเจออะไรวะผมเจอเรือเดี๋ยวไอ้เครื่องบินอันนี้มาจากไหนเนี่ยผมจะใส่กับเรือท่านผู้ชม DESTROYER มานี่ดิ ไม่ได้เจอกันนานนะนี่เรือในตำนานท่านผู้ชม โอ้โหเครื่องบินเยอะจัดแต่ผมจะใส่กับเรือว่ะ โอ้โหยิงกับเรือยิงยากว่ะอันนี้ F15 หรือเปล่าเนี่ย นี่ล็อกเป้าเรียบร้อย โดนปะไม่รู้ ตามท่านผู้ชมตาม ไม่ยิง flare เหรอเพื่อน เขาไม่ยิง flare เลยท่านผู้ชมโอ้โห โดนเข้าไปเต็มๆให้แต่ทำไมมันถึกจังวะ บอกเลยโดนเลเซอร์ เอาเลเซอร์ไม่โดนได้ไงเนี่ย เฮ้ยผมยิงเลเซอร์ไม่โดนมันเอ้ยโดนแล้วหรือเปล่า ล็อกไป อ้าวอะไรสละเครื่องอีกแล้วเหรอ เอาเพื่อนยังไม่ได้ทันคุยกันเลยสละเครื่องแล้วเหรอ อย่าว่าเถอะเฮ้ยอันนี้ใครมาเดินเล่นอะไรมันสงคราม โดนปะเนี่ยไม่โดน <laughs> มาเดินอะไรนี่ฮะ บอกเลยเรียบร้อย โดนปะวะมันเดินหนีไป ถ้ามันอยู่กับที่บอกเลยมีสิทธิ์โดนกว่านี้อ้าวรีตัว <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลย สวัสดี สวัสดี B17 สวัสดี <laughs> แต่มันก็โหดนะ B17 เอาตรงๆนะแต่ Falken ทำไมมันเลเซอร์มันแบบ โอ้โหดูดิ มันแรงเกินไปแล้วผู้ชมดูดิ อันนี้ B17 นะเว้ย เดี๋ยวอันนี้ผมมางัดอะไรเนี่ย <laughs> มางัดข้อกับ B17 นะทำไมคนใช้ B17 เยอะจังวะตั้งแต่อัพโมเดลใหม่เนี่ยผมเห็นคนใช้โคตรเยอะเลย เอ้ยท่านผู้ชมผมเจอนี่ผมแล้วผมเจอคู่อริผมแล้ว Falken ว่ะเวอร์ชั่นสีขาว ไหนมานี่ดิเพื่อน เน่เขาใช้โอ้เลเซอร์ผมโดนเลเซอร์ลด <laughs> เดินลดแบบเยอะเลย โอ้ไม่ ใจเย็นท่านผู้ชม ผมเจอรุ่นเดียวกันแล้ว <laughs> แต่ตอนบินปีกมันจะพับใช่ไหมถ้าเราบินลงปีกมันจะตีขึ้นใช่ไหมนี่ ถ้าเราบินขึ้นปีกมันจะพับลงมันปีกแมลงวันเลยไป ท่านผู้ชมมันใส่ผมไม่ยั้งเลยไอ้นี่นี่อ่ะ บอกเลยเลเซอร์ไม่โดน ผมยังยิงไม่โดนมันสักนัดเลยเว้ยโอ้มันล็อกเป้าผมไม่หยุดเลยโอ้โหมันจะพาบินสูงไปไหนวะเนี่ยฉันกลัวความสูงเหลือเกิน ไม่นะ ยิงพลุท่านผู้ชม ยิงพลุ คุณดาวอยู่เหรอ มานะท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ Falken นะท่านผู้ชมน่าจะเป็นลำนั้นหรือเปล่าที่มันจัดการผมเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ผมไม่รอด ถือว่าเป็นเครื่องบินที่โหดมากนะท่านผู้ชมเป็นอาวุธที่แปลกมากเป็นอาวุธเลเซอร์นะซึ่งโคตรแรงเลยยิง B29 ยิง B17 นี่แหลกสลายบอกเลยแต่ยิงเรือไม่เข้าอ่ะเรือมันถึกกว่าเว้ยท่านผู้ชมหรือเปล่าวะ แต่ไม่รู้ว่ายิง AC 130เข้าหรือเปล่า โอเคนะท่านผู้ชมก็ถือว่าโคตรโหดเลยท่านผู้ชมต้องมีไว้นะท่านผู้ชมเครื่องบินลำนี้บอกเลย เป็นเครื่องบินที่สุดยอดมาก โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะสำหรับการเล่นเครื่องบินลำนี้ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะ โอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบาย เอ้ย ไปบินไปไหนก็ไปลำนั้นน่ะ เล่นเก่งเกินไปไว้ผมสู้ไม่ได้เมื่อกี้นี้ <laughs> โอเค